ครับสักครู่ครับเป็นการแข่งขันแล้ว
เนี่ยสามีฉันนะมีเรื่องให้ซักกันอีกแล้ว ของฉันสิทั้งคู่เลยส้นยังอะไรดี
ดีนะที่มีชาร์ป
เออแล้วเธอล่ะต้องถามคนที่บ้านก่อน
ใครๆก็วางใจชาร์ปรุ่น The Winner
นี่คือ Big Dyna Five Star ใหญ่กว่า บรรทุกได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้า แรง แรง ทรหด Big Dyna ยักษ์ใหญ่ให้พลังเฉียบพร้อมแบบต่างๆให้เลือก Big Dyna Five Star ยักษ์ใหญ่ให้พลังเฉียบ
คุณว่าต้องใช้ถั่วเหลืองมากแค่ไหนครับไก่ถึงจะอร่อย
เอ๊ะนึกไม่ออก
ต้องใช้ถั่วเหลืองด้วยเหรอคะ
บอกได้ไงสื่อใจก็สื่อใจสิ
สำหรับซอสปรุงรสตราภูเขาทองจะเหยาะมากเหยาะน้อยก็อร่อยได้รสชาติ
ผมจะเงางามอย่างนี้ได้ สุขภาพผมต้องดี นี่คือสิ่งที่แพนทีนให้กุ๊ก พบกันห้ากรกฎาคมนี้นะคะ
Land and House ภูมิใจเสนอการพัฒนารูปแบบเพื่อการอยู่อาศัยบ้านสวนทนความสุขรูปแบบใหม่ปลอดภัยตั้งแต่ประตูเข้าด้วยระบบ Magnetic Guard หกสิบตารางเมตรสองห้องนอนแปดแสนกว่าบาท ความส่วนตัวที่เรากล้าให้คุณ หนึ่งชั้นมีเพียงสี่หน่วยพร้อมลิฟต์หนึ่งตัว รีบชมห้องตัวอย่างวันนี้บ้านสวนทนหนึ่งในโครงการ Land and House
ถ้าเป็นกล้องวิดีโอ Sony Handycam หนึ่งในใจคุณ
นายคิดว่างานกับแฟนยังไงเปลี่ยนง่ายกว่ากัน
อยากรู้เหรอ
นูโดลดีสไตล์ใหม่สะดวกทุกที่พร้อมกุ้งไก่และผัก
จะเปลี่ยนทำไมอ่ะถ้าใจชอบ
นูโดลดีบะหมี่ถ้วยสไตล์ใหม่ถ้าใจชอบ
หยิบยำยำ
ฮอลสติ๊กแพคเย็นซ่าชุ่มคออีกรูปแบบใหม่จากฮอลส์
ญี่ปุ่นหนึ่งในโลกแห่งยานยนต์ มุ่งพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งอพอลโลน้ำมันหล่อลื่นที่พัฒนาเพื่อการหล่อลื่นเต็มสมรรถนะอพอลโลพัฒนาเพื่ออนาคต พิสูจน์อพอลโลวันนี้
แมคโดนัลล์หกชุดประหยัด
ชุดบิ๊กแม็ก ชุดแม็กไก่ ชุดแม็กฟิช
สี่สิบเก้าบาท
คุณก็อิ่มอร่อยได้
ชุดแกรนด์ชีสเบอร์เกอร์ชุดชีสเบอร์เกอร์ หรือชุดแฮมเบอร์เกอร์
สี่สิบเก้าบาท
รับคูปองวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมศกนี้
สี่สิบเก้าบาท อร่อยรสสนุกล้ำแมคโดนัลล์
ไม่แสบ แต่ถ้าโดนเขาแล้วก็ ดินไม่ลด ระวังหัวใจคุณไว้ให้ดีแสงระวีกับแมงมุมขยุ่มหัวใจไม่ขยุ่มเหมือนข้า ขีตาและฟิล์มสีโกดักร่วมชักใหญ่มัดใจแล้ววันนี้
Hello Sunshine Dimension two in one Sunscreen เสน่ห์เจอจ้าเร้าใจท้าทายแดดลม ผู้หญิง Dimension
ใหม่แชมพูผสมครีมนวดผม Dimension ทู in วัน Sunscreen
ใครอยากจะเพลินรสปลาหมึก ถูกใจเสียจริง
อยากจะชิมหรือเปล่า ฉันและเธอ
และปลาหมึก
พวกเราต่างเพลินรสอร่อย ถูกใจปลาหมึกเต่าทอง รถที่ปล่อยควันพิษบนท้องถนนวันนี้มีถึงเจ็ดล้านกว่าคัน ช่วยลดมลพิษในอากาศด้วยการตรวจสภาพเครื่องยนต์เป็นประจำ วันนี้คุณทำอะไรดีๆเพื่อสภาพแวดล้อมหรือยัง
โชคทองจากซองมาม่าอีกครั้ง ชิงโชค สิบ ล้านกว่าบาท ชิงทุกเดือนสร้อยคอทองคำเดือนละ หกร้อย เส้น จับรางวัลใหญ่ปลายปี ทองคำแท่งหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จับรางวัลครั้งที่ สอง ยี่สิบแปด กรกฎาคมศกนี้ หมดเขตรับชิ้นส่วน ยี่สิบ กรกฎาคมศกนี้
ผมว่าแค่ระบบ ดี ไอ แบบธรรมดาไม่พอหรอกต้องใช้ช่อง ไอ ดี แบบก้นหอยด้วย
ใช่ และหัวลูกสูบต้องเป็นแบบโค้งมน
อืมเผาไหม้หมดจดช่วยให้ประหยัดน้ำมันมาก
ใช่ และยังได้พลังแรงถึงเก้าสิบแรงม้า แรง
อืมดิฉันเห็นด้วยค่ะ
แรงแค่ไหนล่ะ
ก็แรงพอที่จะ
ขีดสุดของความแรงและประหยัด Big M บี ดี ไอ
มั่นใจ ลอรีเอขนาดมั่นใจซึมซับเต็มที่แม้วันมามากโดยประสิทธิภาพเยี่ยมของวันเดอร์เจล แห้งสบายไม่หวั่นแม้วันมามาก ความสำเร็จบอกความมั่นใจของคุณ ลอรีเอขนาดมั่นใจ เก่งจริงนะตัวแค่เนี้ย
นี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้แคโรลแฮร์โทนิกที่ตอบกลับมา
แคโรลแฮร์โทนิกใช้แล้วช่วยแก้ปัญหาผมร่วงได้ผล
แล้วคุณล่ะใช้แคโรลแฮร์โทนิกหรือยังโทรศัพท์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากแคโรลวันนี้
ไม่ต้องสงสัยในประสิทธิภาพของยาจุดกันยุงไบก้อน ออกฤทธิ์ทันที ใช้ยาจุดกันยุงไบก้อนหนึ่งในผลิตภัณฑ์ไบก้อน
หนึ่งปีนัดเดียวนัดชุมนุมสินค้าบ้านลดราคานัดที่ร้านค้าเข้ามาทุบราคากัน Home Sale ครั้งที่ห้า หกถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้สนั่นแน่ณสนามกีฬาหัวหมาก
จากมันฝรั่งแท้ๆมันฝรั่งแผ่นกรอบกรอบ
ผมเปิดบัญชีครับ ผมผมเปิดบัญชีครับ
อ่ะเป็นตรงนี้
ถ้าการมาธนาคารทำให้คุณรู้สึกขนาดนี้คงไม่ดีแน่
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ช่วยผมเลยครับ
มาทำอะไรคะคุณคะ
ที่สหธนาคารไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคุณสำคัญเสมอ
อ่ะไม่ควรซื้อผงชูรสชนิดแบ่งขายน้ำหนักอาจหายไม่สะอาดใช่คุณคิดถูกแล้วอายิโนโมโตะน้ำหนักแน่นอนบรรจุซองสะอาดมั่นใจ
อายิโนโมโตะสิคะน้ำหนักแน่นอนสะอาดมั่นใจ
อายิโนโมโตะ
พิซซ่าอร่อยแท้ๆหลายหลากมากมาย พิซซ่าพิซซ่าอร่อยแท้
หลายหลากหลากมากมายที่เช็คกี้พิซซ่า
ที่เช็คกี้พิซซ่าก็มีชื่อเรื่องพิซซ่าอร่อยแท้ๆและของอร่อยอีกเยอะ
ผู้หญิงสิ่งพิเศษ ชีเน่ Perfect Powder ครั้งเดียวก็สวยเนียนบาง นานได้ทุกอารมณ์ชีเน่ Perfect Powder งามเนียนบาง นานเท่านาน
ด้วยเนื้อละเอียดเป็นพิเศษ ฟิล์มสีอักฟาจึงจับภาพได้อย่างหมดจด คมจัดสมจริงในทุกสีสันและทุกอารมณ์ แล้วอะไรล่ะจะหลุดรอดไปได้ อักฟาจากเยอรมนี ฟิล์มสีสดใสที่ไม่ยอมผิดพลาด
หมดสนุกแน่ถ้ามีเสียงเหล่านี้ หรือโดนแบบนี้ ไบก้อนไฟฟ้ากำจัดยุงด้วยม่านไบก้อนที่คุณมองไม่เห็นแต่อาจจำลองให้ดูได้แบบนี้ ม่านกำจัดยุงที่คุณมองไม่เห็น
จับไพ่สารพัดพิษ ชักก็เริ่มงุดงิดก็พ่นพิษแพรวพราย จับไพ่สารพัดพิษ ชักก็เริ่มงุดงิดก็พ่นพิษแพรวพราย
ผมจะเงางามอย่างนี้ได้ สุขภาพผมต้องดี เพราะแพนทีนผมของแดงจึงเงางามได้อย่างนี้ แล้วคุยกันวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ
ซีรีแลกคืออะไรคะ
อ๋อ อาหารเสริมไงจ๊ะ
อาหารเสริม
ก็เป็นอาหารที่มีคุณค่าต่อน้องหนูไงคะ ตอนหนูเล็กๆอะหนูก็เคยกินไง
ซีรีแลกอาหารเสริมซีรีแลกมีนมผสมอยู่แล้วเพียงเติมลงในน้ำสุกอุ่นจนข้นพอซีรีแลกมีโปรตีนวิตามินธาตุเหล็กและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย
อร่อย
อร่อยใหญ่เชียว
ซีรีแลกอาหารเสริมสำหรับลูกสุดที่รักของคุณ
เดนทีนเพื่อปากสะอาดลมปากสดชื่น
ใช่เลย
เรารักวันหยุด
มิสเตอร์มาราธอน
ที่มีเครื่องทนทนนานนานนานใช่แล้วจ้า มิตซูบิชิมิตซูบิชิมิสเตอร์มา มิสเตอร์มาราธอนมิตซูบิชิวันหยุดก็จะเป็นวัน
เครื่องซักผ้ามิตซูบิชิมิสเตอร์มาราธอนทนจนคุณมีวันหยุดได้นาน
เรารักมิสเตอร์มาราธอน มิตซูบิชิ
ดับอารมณ์ร้อนดังไฟ
ทุกครั้งที่คุณสบายใจ ทุกครั้งเพื่อความมั่นใจ
รสชาติใหม่สบายคอ
วันโกกิ เราอยากช่วยกัน วันโกกิ
กรอบอร่อยด้วยกัน อร่อยกรอบโกกิ
อร่อยกรอบโกกิ
อาการปวดบวมอักเสบอาจเกิดจากสาเหตุภายในกล้ามเนื้อ โวทาเรนอิมัลเจล มีสารให้ความเย็นและตัวยาที่ซึมซาบเข้าไปบรรเทาปวดลดการอักเสบได้ โวทาเรนอิมัลเจลคลายปัญหาที่สาเหตุ
ไอ้เต้ารองเท้าหายเปล่า ไม่หายเหมือนกันเหรอ
หายครับ
ไม่มีเลย
เฮ้ยรองเท้าหายเลย
จำเลยของรองเท้าหายได้จำเลย หายหมดเลย
ตอนอยู่ด้วยกันก็เฉยๆหายไปจะเฉยไม่อยู่
เครื่องซักผ้าวันนี้มีบางมุมต้องดูพิเศษ นี่ไงฐานปิดใต้เครื่องกันหนูกันสนิมจากซันโยโคลสเบสซื้อเครื่องซักผ้าซันโยวันนี้แถม แอทแทกฟูฟูไวไฮเตอร์และกระติกจัมโบ้คูลเลอร์รวมมูลค่า สองร้อยเก้าสิบบาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ซันโย
ถ่ายหนังเนี่ยเส้นผมต้องนุ่มสวยจริงๆ เทคนิคช่วยไม่ได้เลย ผมเลือกใช้ซันซิลแชมพูครีมโปรตีนไข่ให้เส้นผมนุ่มสวยเงางามขึ้น นี่ไง
ซันซิลแชมพูที่ช่างผมมืออาชีพเลือกใช้
สับไพสารพัดพิษ ชักก็เริ่มงุดงิดก็พ่นพิษแพรวพราย สับไพสารพัดพิษ
ถ่ายหนังเนี่ยเส้นผมต้องนุ่มสวยจริงๆ เทคนิคช่วยไม่ได้เลย ผมเลือกใช้ซันซิลแชมพูครีมโปรตีนไข่ให้เส้นผมนุ่มสวยเงางามขึ้น นี่ไง
ซันซิลแชมพูที่ช่างผมมืออาชีพเลือกใช้
ชีวิตไทยไทย อบอุ่นงดงามน้ำใจ มีให้ มีแบ่งปัน ร่วมสุขร่วมทุกข์จุนเจือ เอื้ออาทรกัน น้ำใจไทยช่วยเหลือเกื้อกูล เรารักน้ำใจไทย เรา รักน้ำใจไทย
ข้าวคุณภาพตรารักไทย สะอาดไม่ต้องซาวหุงได้ทันที
แป้งเด็กแคร์ผสมไฮขมิ้นช่วยป้องกันความเปียกชื้นไม่ให้เกิดผดผื่นแป้งเด็กแคร์นุ่มละไมทุกๆวัน
เพื่อโลกที่สดใส เอสโซช่วยให้คุณปกป้องอากาศบริสุทธิ์พร้อมให้พลังและปกป้องเครื่องยนต์ของรถคุณอย่างมั่นใจเอสโซซูพรีมเบนซินพิเศษไร้สารตะกั่วพลังเสือเพื่อปกป้อง
เริ่มต้นวันใหม่กับเดลี่ หลากสีหลายอารมณ์ เช้าจดค่ำ จุดประกายความรู้สึกด้วยคอลเลกชันลูกไม้ลายปัก ให้สดใสไปตลอดวัน เดลี่ชุดชั้นในเพื่อคุณทุกวัน จาก Triumph
มาแล้วนะมิซูดีเซลใหม่รุ่นดีไอประหยัดแรงสะใจ ดีเซลนี้ดีแน่ดีขาดใจมิซูรุ่นดีไอนี้สิเราเชียร์
เครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิแรงจัดประหยัดจริง
ค่อยเว้าแม่นบอ
ออกเที่ยวไปไกล พบสิ่งใหม่ๆแปลกตาแปลกใจ
เที่ยวไทยให้ครบพบไทยให้ทั่วด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจท่องเที่ยว
สกินเดียวสกินเดียวโรคผิวหนังผื่นคันหิดกลากเกลื่อนใช้สกินเดียวผื่นคันจากเชื้อราใช้สกินเดียวสกินเดียวเจ้าของเดียวกับสกินเดียวครีมและสบู่สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์ลาดพร้าว
หลอดไฟโตชิบ้าทุกๆหลอดที่คุณซื้อไม่เพียงให้แสงสว่างแก่คุณเท่านั้นแต่ยังให้แสงสว่างแก่ผู้ยากไร้ในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
เสียเหงื่อเพื่อหุ่นสวยแล้วหน้าล่ะ โฟมล้างหน้าไบโอนิกแอคเน่
ผิวนุ่มสวย
รูปร่างน่ะสำคัญหน้าตาก็สำคัญเหมือนกันนะโฟมล้างหน้าไบโอนิกแอคเน่
ไรสิวผิวนุ่มสวย จับไพ่สารพัดพิษ ชักก็เริ่มงุดงิดก็พ่นพิษแพรวพราย